สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ ราคาน่าใช้เลยค่ะทุกท่าน Toyota Vigo รถกระบะมือสองปี 04 ตัว J เครื่องดี แอร์เย็นเดิมๆนะคะ คัสซีสวยค่ะ ไม่มีรอยชนนะคะ ราคาตัด 139,000 บาท เล่มทะเบียนครบเลยนะคะ พร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ สีสันรอบคันตามรูปค่ะ ก็มีริ้วรอยเล็กน้อยนะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน เป็นรถกระบะบ้านๆเกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงดีเซลค่ะคันนี้นะคะ รถคันนี้มีงานเก็บหน่อยนะคะทุกท่านต้องเปลี่ยนสายพาน timing นะคะ ดูสภาพรถกันก่อนนะคะ 139,000 บาทไปเก็บงานใช้กันได้เลยนะคะ คุ้มๆค่ะราคาแบบนี้นะคะ สนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดอุบลราชธานี เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ